สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ กัปตัน หว่องครับ วันนี้ผมอยู่ครับพี่แมท ผมกับแมทตกลงปรงใจกันแล้วว่าวันนี้เขาสิมาเข้าคอร์ส แล้วก็ค่อยๆลดน้ำหนักไปนำกันนะครับวันนี้ผมก็เลยสิมา สัมภาษณ์พี่แมทว่า มีแรงจูงใจอีหยังไปยังไงถึงที่อยากมาเข้าคอร์สผมส่วนผมอยู่หลายโดนแล้วเจ้ากับบ่ยอมเข้าจักเทื่อนะครับแต่มื้อนี้
ปฏิเสธมาตลอด
ปฏิเสธมาตลอดนะ แต่วันนี้มื้อนี้ไปยังก็อยากเข้าเดี๋ยวเฮามาถามพี่แมทกันเลยครับ มีแรงจูงใจยังไงถึงได้อยากมาเข้าถึงยอมเข้าคอร์สกับผมครั้งนี้
อันดับแรกเนาะเพื่อสุขภาพ
สุขภาพ
ให้เราร่างกายมันแข็งแรงกับปีกระเป๋า เฮ็ดให้เบิ่งแล้วมันเฮาแข็งแรง
เนาะ
อันดับสองก็คือว่าใกล้สิไปตรวจโรคประจำปี
<laughs> อันนี้ก็สามารถใกล้ติดตัวประจำปีแล้ว
เออ เออ
คันผลออกมาบ่ดีนี่ถุงยากลับมาแน่นอน
เออทุกอย่างกลับมาแน่นอน
<laughs> แล้ว
อืม
อ้ายเองเคยหนักที่สุดเท่าใด
94
อันนั้นคืออ้วนที่สุดแล้วในชีวิต
อ้วนที่สุดแล้วในชีวิต
อ๋อเราตอนอ้วนๆไปยังไงตอนแบบว่า
ก็โอ้ทรมานย่างยากหายใจยากนั่งก็ยาก
เนาะย่างยากปวดขา
เออ
เอ้าต้องเห็นงานในรถเนาะบางทีเขาไปรถเนี่ยมันนางอูดอูเลย
เออเออ เออนั่งยากนั่งยาก
แล้วก็
ติดพุงตลอดเลย
<laughs> เราอ้ายเป็นคนอ้วนมาแต่น้อยเลยบ่หรือว่า
บ่
แต่น้อย
แต่น้อยเป็นคนผอม
ผอม
ผอมตัวน้อย
นะ
แต่ว่าส่วนสูงก็มาตรฐานชายไทย170กว่า
ครับแล้วก็
แต่ผอม
เป็นคนผอมเป็นนักกีฬาน้อยเป็น
ในนักกีฬาเออน้อยๆนักกีฬา
นักกีฬาพร้อมนะก็คือ เป็นเด็กน้อยเป็นนักกีฬาฟุตบอลนี่แหละมั้งแล้วก็ตัวน้อยๆแล้ว
ฟุตบอลตะกร้อ อืม
มันเริ่มอ้วนตอนไหนอ่ะมันเริ่มมีแบบว่าตัวใหญ่เริ่มแบบเป็นยังไง
ก็ประมาณ10กว่าปี
10 กว่าปีถอยหลัง
ไป 10ไปปลายเพราะว่าตอนนั้นเลิกบุหรี่
อ๋อ
พอเลิกบุหรี่ปั๊บก็กินอย่างเดียว
คือก่อนหน้านี้คือตอนนั้นไอ้ดูดบุหรี่อยู่
ดูดบุหรี่
ยังดูดบุหรี่ช่วงนึงแล้วก็พี่เลิกบุหรี่
ครับ
พอเลิกบุหรี่ก็คือกันก็ส่วนมากอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยแต่เป็นนั่งดื่มกินเหล้าเนาะแต่เป็นนั่งก็ดูดบุหรี่ไปแต่ว่าพอแม่นบัดนี้บ่แม่นแล้วบัดนี้
อืม เออ ดูดบุหรี่ แล้วก็บ่กินข้าว
พอจังหวะหนึ่งพอปากว่างบัดนี้กับแก้มเนี่ยกับแก้มหรือกับแก๊บแก๊บมีขนมนมน้อยกับดูดบุหรี่ที่บ่ค่อยกินได้ว่า
อืม อืม
พอดูดบุหรี่ ก็เป็นผมก็เป็นคือกันนะครับเริ่มแบบว่าก็สิบ่ได้โทษว่าเลิกบุหรี่บ่อยากให้ไปโทษว่าเลิกบุหรี่แล้วอ้วนขึ้นมันว่า พอเลิกบุหรี่แล้ว จริงสุขภาพเขาดีขึ้นแน่นอนเขาบ่เมื่อยเขาแล่นได้หลายขึ้นเพราะว่าปอดเขาดีขึ้นปอดเขาบ่ต้องมีควันมีหยังมันบ่ครับอ้าย
แม่น
แต่ว่ามันอาจสิมีเพราะว่าเมื่อก่อนในปากเขาย่ำสมแขวเนี่ยก็สูบยาแต่ว่าซุมื้อนี้สมแขวเนี่ยก็หาแนวยำหาแนวกินมันก็เลยสิอาจเฮ็ดให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นกับคนที่
พฤติกรรมการกิน
บ่ได้พฤติกรรมการกิน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่บ่ค่อยดีปานใดมันเลยเฮ็ดให้ตัวใหญ่ขึ้น
ครับ
เราคิดว่าการเข้าคอร์สครั้งนี้อ้ายมีเป้าหมายว่าสิแบบใดว่าสิเอาไว้ทำใด
ไป ลดสัก10 โล
มา
10 โล
ลด10 โล
อืม
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับก็คือ10 กิโลส่วนวิธีการลดเนี่ยผมเองก็พี่แม่ก็สิ ใส่วิธีการแบบสิบ่หักโหมไปตัดบ่กินแป้งบ่กินเอียงแบบนั้นผมสิเอาใส่ชีวิตให้ ที่คุยกันไว้กับพี่ไปเรื่อยสิเอาให้มันยังใส่ชีวิตปกติได้เพราะว่ายังต้องเฮ็ดงาน มีออกกำลังกายเสริม มี การควบคุมอาหารให้มันอยู่ในส่วนสัดส่วนที่พอดีกับร่างกายต้องการนะครับแล้วก็กินในส่วนที่มีอาหารที่มีประโยชน์นะครับไปพวก
แมน
แป้งน้ำตาลอย่างที่บ่มีประโยชน์กาแฟครีมแบบนั้น
พยายามลด
ลดลงตัดถึงลดค่อยๆลดลงก็ตัดออกไปแต่ว่าบ่เฮ็ดให้สูญเสียชีวิตประจำวันนะครับบ่สิบ่อดบ่โหยแต่ว่าค่อยๆปรับกันไปอันนี้คือตกลงกันก็อ้ายไว้เพิ่นไว้แล้วนะครับแล้วก็สิมาเฮ็ดวิธีการมาแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวสิไปบันทึกน้ำหนักนะครับเพื่อสิไปบันทึกน้ำหนักก่อนว่า ก่อนเริ่มเฮ็ดเนี่ย
เท่าไหร่
น้ำหนักกันเท่าใดเนาะเราก็จังสิมาคอยบันทึกเฮาสิมาคอยบันทึกไปเรื่อยๆว่าเริ่มมื้อนี้วันที่มื้อนี้วันที่10เดือน9 9ดี10ดีนะครับวันที่ตั้งหมู่บ้านนี่ล่ะหมู่บ้านก็ติดภารกิจกันก็เลยเดี๋ยวมาเริ่มมื้อนี้
อืม
หมู่บ้านนี่9เดือน9แล้วมื้อนี้กับวันที่9เดือน10 9ก็ดี10ก็ดีหมดนะครับเดี๋ยวเฮามาเริ่มกันมื้อนี้เดี๋ยว
เอาเลิกเอาใช้
เอาเลิกเอาใช่เนาะเดี๋ยวเอาไปชั่งมันก็เลยครับไป เบิ่งน้ำหนักพี่แมทก่อน <laughs> ฟีดอ่ะ แตะเอาตีนแตะก่อนตีนแตะมันติดไฟก่อน พอเอาลง โอเคครับ00ครับขึ้นได้เลยครับพี่ โอเค ตอนนี้น้ำหนักปัจจุบัน 88.4 ครับ ของพี่แมท ตอนที่เริ่มโครงการนี่ 88.4 เอาเบิ้งน้ำหนักผมมาครับพี่แมทไทย ปกติแล้วโอเค0นะครับ ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ 82.1 โอเคเดี๋ยวมาบันทึก นี่ ไม่ใช่อะไรบ้าง วันนี้วันที่
10 กันยา
10 กย64นี่ครับดูน้ำหนักวันนี้พี่แมท
เช้าเที่ยงเย็นบอก
หมอ <laughs> เดี๋ยว อันนี้เอกโอเค ของพี่อะไร 88.4 82.1 อันนี้เหลือไว้นะเผื่อหัวหน้าสนใจ <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็ได้บันทึก แล้วเรียบร้อย เรื่องที่ผมบอกว่า
เอาจริงครับเอาจริง
เนี่ยอยากเห็นจังซี่ละ <laughs> นะครับอันนี้
อ้วนมาโดนแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งกันฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม่น้ำว่าแล้วก็ฝากติดตามผลงานบุกผมดีนะครับ สีออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักนะครับตามวิถีของผมเองนะครับ มาเบิ่งกันฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย